กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบาย พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้กะ
สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยหรือต่างประเทศเนาะที่เขามารับเบิ่งรับชม มื้อนี้เฮาสิไป เยี่ยมอาเนาะอาคอน ที่ว่าผีปอบเขาว่านนี่เนาะพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งว่าเราเป็นอะไรมื้อนี้เนาะ กะ อัน ให้ยังก็วิจารณาในการรับชมเนาะพี่น้อง
บ่ต้องดราม่าอะไรหยัง
เออเพราะว่า ผีปอบนี่ว่ามาจากไสก็คือมาจากผู้ที่เรียน มนต์เรียนคาถาเนาะพี่น้องเรียนวิชาอาคมเนาะ แล้วก็ ผิดคลำเนาะพี่น้องผิดคลำหรือว่าผิดคู่ หรือว่า คลำบ่ได้เนาะ แล้วก็เป็นปอบเป็นปอบแต่ถามว่ามาสิงสู่ผู้ใด
กะ
คันเด็กน้อยก็เสียชีวิตได้เนาะ อันนี้ก็คือ <laughs> พี่เรื่องราวของผีปอบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวฮะฮะ
กะ หึ
อาว่าสาวฟ้าเถอะนะ
กะบ่ฮู้ว่าผีปอบเข้าหรือว่ามีคนเฮ็ดของหรือว่าใส่ของหยังเนาะพี่น้อง
อืมเพิ่นกะ
เฮาก็ยังบ่ได้แน่ใจเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าภาษาอย่าคือออกคือเขมรนี่เนาะพี่น้องเว้าคือออกเขมรนี่แต่แต่อาชาโบเพิ่นว่าว่า เป็นผีปอบหั่นแหละแต่ว่าเป็นคนลาวเทิงเพิ่นว่าพี่น้อง ลาวเทิงกะคันเป็นคนไทยก็เป็นคนเขมรพี่น้องอันนี้เป็นขาลาวเทิงพี่น้องผีปอบขาลาวเทิงพี่น้องเอ้ยฟังคักๆเด้อ ผีปอบขาลาวเทิงบ่แม่นขาธรรมดาเนาะพี่น้องหรือว่าลาวธรรมดาก็บ่แม่น
ลาวสูง
เป็นขาลาวเทิง
ลาวสูงนั่นแหละ
ว่าเราต้องเรากำลังแงงเฮาว่าเฮาแบบว่า
<laughs>
ทางหมอกเลยเนาะพี่น้อง เฮาต้องมื้อนี้เฮาสิไปเยี่ยมไปเจาะเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นแนวใด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อพ่อใหญ่ยิ้มก็ยืนฟังอยู่
อืม <laughs> สิพาไป ไปเจาะไป คอยไปหลังไปคอยเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเป็นอะไรมื้อนี้
สิไปเยี่ยมถามไถ่เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเป็นอะไรตอนนี้อาการเป็นอะไรแล้ว
แม่น
ไข้แล้วบ่เศร้าแล้วบ่เนาะพี่น้องไป
ไป ตอนนี้สาวบัวพาก็สิไปน้องเบียร์ก็สิไปนำอ่ะน้องเบียร์สาวบัวพาสบายดีดู
สบายดีพี่น้อง
อ้าวน้องเบียร์
สบายดีค่ะคุณผู้ชม
อ้าวหนาบ่เลียวมา
หนาบ่หัน
อ่าสบายดีพ่อใหญ่แย้ม ตอนนี้อาการพ่อใหญ่แย้มก็ ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออนั่งมาลูก
ได้กินห้างห้างใหม่ดี หากยาดีตอนนี้อาการดีขึ้นอยากกินกระต้มขนมละบาด เดี๋ยวสิซื้อมาผาก ให้พ่อใหญ่แย้มอยู่เฮือนผู้เดียวบาดไปเฮาไป
ไป
มา
ไปกันเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ไปไป อย่าลืมซื้อกระดาษเช็ดชูด้วยมื้อนี้ สวยบอก
ตอนนี้กำลังสิฮอด กระท่อมทำใจของสมัยนะพี่น้อง
โอ้ยอีดอกมึงแล้วหรือยังอีใต้หลอดมึงยังบ่แล้วอยู่
ป้าจนเพนจนสายจนสวยยังแต้มคิ้วอยู่ พี่น้อง
อืมมันเฉด บ่แล้ว
เบิ่งดูพี่น้อง
มึงมึงสิเฮ็ดอันสี่มิติหรือ
ผู้ลางคนพี่น้องยังอันยังแต่งหน้าอยู่หมู่สิไปแต่เพิ่นยังแต่งหน้าอยู่พี่น้อง
ห้ามิติ อันห้ามิติหกมิติก็หิบเขียนไว้ไว้แล้วมันคือพิมพ์หน้าคำให้นี่
พ่อพ่อเฮ้ยอย่ามาถ่ายเด้อ
ถ่ายโลด ตอนนี้ซาโบก็มาฮอดเฮือนอาซาโบแล้วเนาะพี่น้อง ซาโบก็สิขึ้นไปจอบเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่เทิงเฮือน ว่าเป็นแนวใด
บ่เบิร์น
ตำนานพี่ปอบพี่น้องป้าโทมีแต่สายสินพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเป็นคนแล้วบ่ได้เป็นปอบบ่ได้เป็นผีดอกมื้อนี้
เออ มื้อนี้ก็ อาการปกติแหละเนาะ
ปกติแล้วนี่นะเขาสิว่าผีก็ว่าสิว่าคนก็ว่า
อืมเศร้าเลย
เขาเจ้าอยู่อยู่บ่ บ่แม่นเขามาหน้าเบิดละติ
ซาบ่พาก็ได้หน่อไม้กับเห็ดปวกมาผากหญ้าพี่น้อง
สาวโบพาได้ดอกไม้ก็เพชรปวกมาผากพี่น้องมาเด้อมากินแกง หน่อไม้เที่ยงน้ำกัน
มื้อนี้เฮาสิแกง
ก็เดี๋ยวบันทึกไว้แล้วกัน
อันมื้อน่ะแม่นเจ้าบ่อันเป็นหมอลำมื้อน่ะ
ดำ แม่น
ข้อยเห็นใน YouTube ข้อยเห็นเจ้าลำ
ย่า ย่าเราทำเห็นเด้อจังสิ
เออ
ว่าว่าตอนบ่าย
แซ่บนะ เป้เห็ดปลาเผาเออ
บ่ อันอาการมื้อนี้เป็นจั่งใดลอยแรงบ่
มือบ่ลอยลอยน้ำแข็งน้ำค้าลอยน้ำกระต้นกระโต
อืม อืม
แต่ว่าตีอีนี่ได้อยู่
กูบ่ย่านเด้อ
ตายโลดแม่เอ้ยมึงบัดนี้ยังตีมึงได้
ตัวใดยังแน่เฮ้ย
อย่าว่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใดเล็กนี่เลยค้างหมดนี้
ในเล็ก
สาวคอนสามีกับบ่ย่านเด้อพี่น้อง
ได้เล็กบ่ อ่า
แต่ปอบสามีก็ยังสิเอาการคอเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกให้ชาวแม่เผาเหล็กสีแดงมานำยังบ่เผามานำ
อยู่ที่ซื่อก็เป็นเมื่อวานบ่ได้ฮู้โต
สะโบว่าสิเอามีดอันนั้นมานำสะเมสะเมว่าสะเมบ่ย่านเด้อปอบย่านมีดพี่น้องเอ้ย
ไปค่ะ
มันแบบกึบเข้ามาบาดเดียวโลด
เออ
กึบเข้ามาแล้วก็เมื่อย เมื่อยอะไรมันมันน่ะ
อืม
<coughs> แต่คือนี่แนวข้าวคอนี่
มันอยากหักคอไปจ้ะ
แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็ลิ้นกกลิ้นตั้งบัดนี้
มันอยากตันคอ
กกลิ้นตั้งแล้ว
แล้วเขาว่า
ก็เลยบอกสิบอกลูกบัดนี้
เฮ้ยมันตั้งแล้วแหละ
เขาว่ามันอยากอันนี้เด้อ่า
ตั้งอยู่ในเลยสิบอกลูกไปหาบักเบ๊ะมันก็เออ
เฮ้ย
ไปเลย
มันอยากตันกกเหลือกเจ้าได้อห่ะ
จากตันกกเหลือกไว้
อืม
ก็เลยได้ตั้งสติแล้วไปหาร้านบัด
ได้เฮ็ดอะไรเจ้าสิไปจอดไปฟังนะซะ
แล้วก็ไปหาอาจารย์เพิ่นอยู่วัดนั่นแหละ เขาพาไปบ่ฮู้โตซ้ำหักกูบอกคนว่ากูเลี้ยวเห็นมึงอยู่เถียงเฮือนมึงวัน
บ่แล้วเจ้าอัน อันร่างกายเจ้าป่องนั่นมันเที่ยวดูแล้วเจ้าสิเฮ็ดอะไรเจ้าสิไปทางใด
สิไปจอด
เฮิงบ่ได้สิไป
ว่าสิโทรถามเอื้อยให้เอื้อยพาไป
อืม
ไอ้ชวนเด้พาอีน่ะไปจอด
ไปเจาะ
อี
ไป
ใส่
ไข่มันก็เป็นคือกันมันปั่นเบ้า
จอด
ไปเจาะใส่
อืม
อยู่บ้านเข่งมันค่ำ
อืม
อืม
ก็ไปจอดว่าซั่นก็เลยสิไปจอดหักได้เหือได้แห้งก่อนขับรถเด้
อืม อืม อืม
ก็ไปลงข้างทางสิบวก
หลัง หลังจากที่ข้อยแชร์คลิปจะลงไปก็ เอฟ ซี ก็ถามไถ่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหลายเนาะ ให้มา ให้มาจอบมาแสดง อ่า มาถามอาการเนาะเพิ่นก็อยากรู้ว่า
ขอบมุกขอบ ขอบมุกขอบใจหลายๆแต่นี่ก็เออไข้แน่แล้วดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นบ่หรือว่าเป็นแนวใด
ดีขึ้นแล้ว
บางคนก็ว่าบ่แม่นผีไร่ผีนาบ่ ไปเฮ็ดหยังผิดบ่
บ่ตื่นมาค่ำมามีแต่ลงลกหญ้าบ่ได้ไปปล่อยไปด่า
<chuckles> อา อืม
<laughs> บ่ได้ไปปล่อยไปด่าผู้ใดตื่นมาก็ลกหญ้าไร่หญ้านา
อืม
แต่แม่เฮ้ยไปขูดหน่อไม้นะ
บางคนก็ว่าโดนของเขมรบ่ว่าซั้นนะ
โอ้ย
ยาแล้วว่าบ่
เรื่อง
เพราะว่า
ไปบ่
นี้บ่ฮู้เลยบ่เคยคุยกับเขมรแล้วก็บ่เคยมีผู้บ่าวทางเขมรอีกแม้แต่ประเทศลาวยังบ่มีจักโต
เว้าหยัง อัน บางคนก็ว่าฆ่าลาวเทิงเด้อ เว้าแบบนี้ว่าซั้นนะ ก็
เออ
หลายคนก็หลายความเห็นเนาะพี่น้อง
เออ
แต่มามื้อนี้
แต่บ่บ่บ่ฮู้ว่ามันเป็นขาอิหยังเว้าออกไปค่ะแต่เจ้าของผู้เว้ายังบ่ฮู้โตเลยว่าเจ้าของเว้าไปได้แนวใด
เนาะ
เออแปลก
แบบว่าไปกับเขาเลย คุ บ่มี บ่รู้สติเลยนะเนาะ
บ่ฮู้
อืม
ไปเห็นงัวก็อยากกินงัวพู้น
เว้าอีหลีนี่
เออ
เจ้าอยากกินงัว
อยากกินงัวคือสิแซ่บเพราะว่า
โอ๊ยผีปอบ
กูอยากกินงัวตัวนี้เด้ว่าซั่นบัดนี้ไปฮอดบ้านนาคองไผ่ใกล้สิฮอดแล้วแหละ
ตาย อยากกินฮอดงัว
บัดเห็นหมอน่ะบักย่างมาโอ้ยมักอันนี้ว่าซั่นคือย่างกวนตีนแท้ว่าซั่น
อุ๊ย ร้ายเขาน่ะ
ให้เขานั่นหลานกับน้องดึงไว้คนข้าง
อืม
อืม
ขี่รถใหญ่บ่ไป
สู้สิ เออสู้สิเอากูไปไสกูฮู้ว่าสู้สิพากูไปค่ะ
อืม
แต่กูบ่ย้านดอกพาไปโลดกูบ่ย้านซ้ำนี่น่ะสู้เฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก
เออ เว้าน่ะ
อือหลานสอนให้ฟัง
อุ๊ย
หักอ่านน่ะบ่รู้สึกโต
ท้าทายอีก
ท้าทาย
เก่งขนาดเลย
เว้าภาษาไปเฉยม่วน
เฮ้ย
อืม
ขนาดเลยเนาะ
ก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยัง
อืม
ไปหาพระแล้วก็บ่กราบบ่หยังอีก
เด็ดเอาอะ
อืม
เด็ดเอา
เฮ็ดเอา <laughs> ไปหาพระก็บ่ได้กราบเพิ่นนั่งเฮิงอีหลี
อืม
ตั้งสติว่าหูเมื่อสวดกราบโลด
อืม
เอ้าบัดมาฮอดถึงบ่ได้บัดมาหยังอันนั้นวะว่าวันศีลอยากสิมาซื้อของมาถวายอาจารย์ก็เลยว่าสิแหละ
อืม
บัดมาได้ถึงบ่ได้นี่มาแนวใดนี่วะไปแนวใดมาแนวใดคือฮอดพี่ไวแท้วะ
อืม
แล้วก็กราบพระบัดกราบพระแล้วก็มากราบอันครูบาจ้อย
อืม
กราบแล้วเว้าไหลไปอีกแล้วบัดนี้บ่ฮู้จักหยัง
เป็นกึบเข้าไปอีก
เกือบเขาอีกเออ
อืม
บ่ย้าน
บ่ย้าน
บัดสิมายังบอกว่าบ๊ายบายเมื่อก็เด้อว่าซั่นกลับบ้านก่อน
อุ๊ย ตาย สร้างเว้า
ยังสิไปขอขมาเพิ่นอยู่
ถือว่าครูบาจ้อยเอาบ่ถึง เอาบ่อยู่ดอก
เอาบ่อยู่
อืม เพิ่นยัง
เพิ่นก็มีบอกว่าเอาผ้านี่เมื่อแล้วก็บอกหลานหั้นแหละ
อืม
หลานก็เอาผ้าน่ะป้อนใส่ถุงแล้วเพิ่นว่าเอาเมื่อแหละเมื่อฮอดเรือนก็เซาดอกเพิ่น
อืม หากมาฮอดเรือน
แม่นยังก็เดียวเลยนะ
มาเรือนยังบ่เซา
มาฮอดเรือนแล้วไปไป
ฮะ
จากเหี่ยวจากลงเหี่ยวแต่อยู่ทางแว่พู้น
ไผก็บ่บอกเราเนาะ
จากลงแว่อยู่พู้นเลยอะหลานเลยว่าบ่ลงก็ย้านนะสาวบ่ลงก็ย้าน
โอ๊ย อยากเหี่ยวนั่นแหล้วมันสิออก
เออ มึงเหี่ยวอยู่เรือนเฮาเป็นอะไรก็ได้
ซำพ้อเพิ่นเว้าว่าเมือก็เซาดอกหั้นแหล้วอยากเหี่ยว
แล้วก็มามาฮอดเรือนแล้วเข้าห้องน้ำ ออกมาแล้วเอ้ยน้ำถามว่าคอนคอนเป็นอะไรฮือเฮาบ่ได้เป็นหยังเฮาเซาแล้วบ่แล้วว่ะบัดลิ้นแข็งแล้วบัดนี้
อืม อืม อืม
เว้าบ่ได้เลยบัดเว้าเป็นภาษาอื่น
อืม อืม
จักไปภาษาอีหยังบัดนี้เออ
ตอนเจ้าสิเป็นลมน่ะ เจ้าไปฮากก่อนเนาะ
มันสิออก
เออ นั่นแหละ เจ้าไปฮาก
เขาว่าสิเอาอันไปลอยน้ำคลอง
เออ เขาเว้าว่าสิเอาไปลอยน้ำคลอง
เออ
แล้วเพิ่นย้าน
สิแม่น
อืม
อีนิดกับผัวมัน
เพิ่นสิเก่งมาจากไสคันลงน้ำคลองน่ะ
สิลงน้ำคลองเพราะว่าจะฆ่าผมไปหาขี้ปวกปากแตกคือควายเขี้ยวเอื้องนี่เด้
ก็ตาย อืม
เต็มปากออกเลย
อืม
จากหันก็แล้วเลยบ่ฮู้สึกบัดนี้
อืม เห็นไห้สลบลงไป
สลบไปเลย ตอนไปหายังรู้สึกโตอยู่ว่ะ
เบิ่ง ข้อยเบิ่งคลิปเจ้ายามใดข้อยก็ไห้นำเจ้ายามนั้น จน จนลูกว่าแม่เป็นหยัง
หมู่ หมู่หมู่น่ะหัวควันว่าเฮาเว้าภาษาน่ะนั่ง
เออ
เขาบ่คิดว่ากูเป็นหยังบ่กูนั่งเว้าแท้คนบ่มีสตินั่งเว้านั่งเว้าแล้วก็หัวนั่น
มเออ หมู่ผัดหัวขวัญเนาะ
อาบ่มีสติหยังได้หั่นนะ
หมู่ผัดหัวขวัญเราบ่
เออบ่ได้มีสติสักหยังเลยเว้าเว้านำหมู่
อืม อืม
หมู่เว้าในฮู้แต่เฮาสิเว้าคือหมู่
เราคุมสติบ่ได้
สิเว้าคือหมู่มันเว้าบ่ได้มันไปทาง
มันบังคับตัวเองบ่ได้
บังคับบ่ได้
อืม อืม คล้าย ๆ ว่าเราเป็นทาสของเขา
เป็นฐานของเขาเขาบังคับอยู่ในร่างกายของเฮานี่
อืม อืม เบิ่งสองเทื่อก็ไห้สองเทื่อ ลูกว่ามึงเป็นหยัง เออ มึงเป็นหยัง ขอโทษพี่น้องเอ๊ย เว้าผิดเว้าใหม่ เจ้าเป็นหยังแม่ อั่น ขี้เหงื่อเข้าตา
อ้าวไปแกงเพิ่นละไม่น่ะ
ขี้เหงื่อเข้าตาให้พี่น้องเห็นอา เห็นอาเป็นแล้วก็เห็นอาไห้
ไปแม่เฮ้ยไปต้ม
แล้วก็สงสาร
ไปเห็ดต้มไป
ให้บ่ได้ดังนั่น
หลุโตนอา
เออ
ลูกผัวก็
เวลามันออกหั่นจักบ่จักว่าเจ้าของมันเป็นแบบใดเลย
อืม คันบ่เข้าไปเบิ่งในคลิปรจนา
คันบ่เข้าไปเบิ่งคลิปไปไปเข้าไปเบิ่งโลดเอ้ากูอ่อนปานผักหนึ่งแท้
ไฟงานยังบ่
อืม
เบิดซื่อ
ได้เรือ
อากลาก
อากลากคักอีหลีหรอ
อืม
อ้าโถ่กูก็ยอมแล้วอะ
อ้ายเสียงเอกก็ได้ไปเบิ่งยายคอนอยู่บ่ ยายคอนผีเข้าบ่ซะ บ่เดะว่าบ่จัก จนนางรจนาลงคลิปจึงได้เห็นว่ะ
อะตอนอันรจนาลงคลิปนั่นบ่ฮู้
อืม
บ่จักก็บ่ฮู้จักว่าไผมาน่ะบ่จักหากเว้านำนี่เว้าโอ้คักม่วน
อืม
บอกเป็นขากหัว
ที่ปากซอง
แต่
เป็น
ก็มาโอนโอนจ่าย
บังคับตัวเองบ่ได้
บังคับเจ้าของบ่ได้
โอน บ่เกินสิบพัน
ดีอยู่บ่ได้ถือแบบเฮาอั่นสะพือพือพาดนี่
โอนโอน นะไปละ
อืม
แต่ว่าเฮานั่ง
ถือว่าเขานั่น อั่น รัศมีเขาแข็ง รัศมีเขาเก่ง
อาจจะมีเขาเก่งกว่าเขาแข็งกว่า
เออ อืม
เฮาก็เลยสู้เขาบ่ได้
อืม
หากดีแต่ยังตั้งสติอยู่
อืม
ตั้งสตินะ
กลางคืนเดะสะเฮ็ดอยู่บ่ อั่น ไหว้พระท่องนะโม
เฮ็ดอืมก็ไหว้พระมนต์ก่อนนอนก็มี
อืม บางคนก็ว่าอยากให้เจ้านั้นถือศีล ถือศีลห่มขาวจักสองสามมื้อ
มันก็อยากไปบัดลูกนี่อยู่นำไผ
อั่น
บัดงัวเด้ <laughs> มันยากคนผู้เดียวอยากเฮ็ดอยู่
เฮ็ดในเรือนบ่ได้บ่เนาะ
อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้
หากเพิ่นน่ะ หากเพิ่นว่าอยากให้เข้าวัดพู้นแหละ ส่วนใหญ่
อยากเข้าวัดตอนนี้เข้าพรรษาแล้วอยากเข้าแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เฮาโตคนเดียว
อืม ว่า ให้เขา ให้เขาไปถือศีลและนั่งภาวนา อั่น อุทิศบุญกุศลให้ อั่น ที่เขามาเบียดเบียนเราหั้นนะ
เออ
เนาะ
ก็อยากเฮ็ดอยากไปอยู่แต่ว่าคนผู้เดียว
เบียร์ดื้อนั่งอยู่ลูก
บรรลูกก็ยังน้อยบัด
กล้องมันตีงนี่
งัวควายให้หน้าตะกร้าไผสิเบิ่งให้
นั่งอยู่ดีๆ
อยากไปอยู่อยากไปถือศีล ข้อยก็ปกติก็เป็นคนศีลคนธรรมอยู่
คนใจบุญใจกว้างคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยมักทำบุญทำทานอยู่เจ้าก็แผ่บุญกุศลให้เขาแหน่เฮ็ดบุทำบุญก็หยาดน้ำไม้ทาน
คนใจบุญใจกว้าง กัน ก็แผ่ไปให้ทุก
บ่นะแผ่ให้ผู้ที่มาเฮ็ดให้เจ้านี่ให้ บ่ให้เขามาเบียดเบียนเราอุทิศบุญกุศลให้เขา
ก็แผ่ไปแล้วบ่ให้มาเบียดเบียนเด้แผ่สุกุศลไปให้ไปฮอดให้อยู่ไผอยู่มันบ่มาเบียดเบียนกัน
เออให้อยู่ไผอยู่มันเนาะ อืม อืม
เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอันผีอีสัง
อา ที่เราบ่เห็นเนาะ
เอออุทิศไปให้บ่ให้มาวนมาวายต่างคนต่างอยู่
อืมแม่น อืมก็แม่นแหละ
มันอยู่คนละส่วนแล้ว
อืม
คันมีบาปหยังก็ให้มันพ้น
แม่นความ
มีทุกข์ให้พ้นทุกข์มีกรรมให้พ้นกรรมว่ามีเวรให้พ้นเวร
อืม แม่น
อย่ามาเบียดเบียนกันเด้อว่า
เนาะอยู่ไผอยู่มันเนาะ
ให้อยู่ไผอยู่มันว่า เฮาก็อยู่ในศีลกินในธรรมอยู่ว่า บ่ให้เพิ่นมาเบียดเบียนเฮาอยู่
อืม แม่น
เฮ็ดหยังปูเป้
ซื่อๆเนาะบ่ได้เป็นหยังเมื่อวานนี่ลงลกหญ้าให้นะตื่นมาก็ลงลกหญ้าให้นะ
บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็โอ๊ยอาเจ้าคืองามแท้เลามีผัวหรือยังว่าซั้นเนาะ เห็นคลิปเนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นในคลิปก็บ่ทันมีผัวเด้อพี่น้อง
บ่ มีแล้ว
<laughs> มีแล้วบ่
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
มีทั้งผัวมีทั้งลูกคือแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เคยผัว
<laughs> ตอนนี้เป็นผู้สาวมือ
ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
สองเนาะตอนนี้เนาะ
ตายหมดแล้วนะคะผัว
ตายหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นผู้สาวมือสองพี่น้อง
เป็นผู้สาวมือสอง
อืม
มือสองมือสาม
<laughs> อัน
บ่ต้อง
อาการรวมๆ
ผู้ใดก็บ่ต้องบ่ต้องมาสมัครเป็นเด้อเพราะว่ามันขี้โรคหลาย
ต้องดูแลอย่างดีบ่
ขี้โรคหลายจักแม่นหยังแม่นยาสารพัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ซ่องซาเบะอยู่ซ่อง <laughs> ขอโทษมาอยู่ซ่องซาโบฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาพบมาพอกันอีกแล้วเด้อเนาะมาเยี่ยมแล้ว
มาเยี่ยม มาเยี่ยมยามอีหายพี่น้องเอ้ย
ยาม เออ
อืม
เกือบอีหายตาย
อยากว่า
โอ้ยเบียร์อย่ามาซูน
เอออีหายตาย
ถือของ
แม่ติลูกนั่งอยู่ซื่อๆ
อีหาย อีหายสิตายอีหายกับบ่โทรหาซาเมพี่น้องเอ้ย
มันถือของ
มันเจอของของหน่อยของใหญ่เลย
บอกให้สาวเมนั่นเผา
ใหญ่โพด
บอกสาวเมเผาเหล็กสีแดงมานำว่าซั่นให้ให้สาวโบสปาร์ตามาให้บ่าวไว้เอา
ของใหญ่โพดเกือบตาย
บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยเล็กซี่แดงน่ะ
อัน เอาเลื่อยสติง <laughs> ให้สาวรจนาเอาอันโจก
บ่เอาดอกเล็กซี่แดงน่ะ
เอายังเลย กูได้ว่ามึงเสียเอาปอบไปเห็ดแดดอันเดี๋ยวก็ตากแดดเดียวเออ
แดดเดียวพี่น้องเอ้ยสามีสิเอาอันปอบไป
เห็ด
ตากแดดอันแดดเดียวพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิสองแดดหรือว่าสามแดดก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาแห้งแล้วล่ะก็สามีสิเอาไปทอดใส่น้ำมัน
แดดเดียว
มาแก้มเหล่าหมด
พืชพี่น้อง แก้มหัวข้อขาดเชื้อข้อขาดพี่น้องเอ้ย
ต้มกิน
เนาะโอกะเออบ่แม่นว่าผิดอาการรวมๆก็คือตอนนี้ก็คือปกติแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ถือ
เอาไปต้มกิน ปกติทุกอย่างเหมือน
โห
ของเนาะ
เดิม
พี่น้องเอ้ยบ่ปกติเบิ่งตีนี่กระปั้นสิเอาหนวดมาจากบาทพี่น้องเอ้ย
เห็นกูได้ไหม
อันของขมอกเขมรก็
เอาลุมตาเลย
บ่ได้ถือเนาะตอนนี้ก็ดี
เอาลูกตาเขียวเลยวะ
เออลุมตาเลยนะ
คันสิเว้าภาษาให้พังกับบ่ได้แล้วบ่ชัก
บ่จักแหละจบแล้วเศร้าแหละ
บ่ได้ได้พี่น้องถ้าว่าอันเจ้าคอนเว้าภาษาซามีก็สิเว้าภาษาใส่คือกันแต่ว่าเจ้าคอนสิเว้าภาษาหยังแต่ว่าซามีนี่ฮู้แล้วว่าซามีสิเว้าภาษาหยัง
ซาหยัง
ญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยเซมากุเตะอีกว่ะ
เซมา
เซมาโกติ อัน อันซาโบสิเป็นเวียดดอกกล้วยดิ้งเดือกเกือกกิ้งแก้ว <laughs> ไอ้ซาโบพาเป็นอัน <laughs> เป็นลาวบัดนี้
เซมากูเต
อืม
เซมากุเตะพี่น้องเอ๋ย
อ่า
แม่นบ่เฮ้ย
เมียน
ว่า ดีละดีได้บ่ดีละหน่วยการคอได้
บ่ดีก็เจได้เนาะ
เนาะ
กะซาโบก็สิได้อำลาพาจากคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
อำเลยติเฮ้ย
เฮ้ยบ่แม่นนะคันว่าเอ็งถือของเข้ามือเต็งเป็นเดี๋ยวนี้บ่
ได้มาเยี่ยมยามสะถามข่าวเพิ่นแหล้วเนาะพี่น้อง
อืม
ก็คือว่านิ้วมือนิ้วตีนเองก็คือว่าด้วยอยู่เนาะงามอยู่เด้ล่ะ
เฮาก็
เก้ย ขี้เดียดเด้ยามเฮ้ย
ฮัก หากก็ยังเฮาก็บ่แน่ใจดอกว่าเป็นหยังเนาะตาเฮาบ่เห็นเนาะ
เออ แม่นเฮาบ่ฮู้
อืมแต่เพียงแต่ว่าเฮาก็ดูแลตัวเองเบิ่งอยู่ในศีลกินในธรรมเนาะ
ดูแลเจ้าของเบิ่งแม่นอยู่ในศีลกินในธรรมปกปักรักษาให้ช่วงให้เศร้า
ให้เพิ่นปกปักรักษาเฮา อืม บัดนี้ก็
บ่มีไผอยากเป็นดอกพี่น้องเอ้ยแบบนี้น่ะข้าบ่เจอกับผู้ใดบ่ฮู้ดอก
แม่นความ
ว่ามันลำบากว่ามันเมื่อยส่ำใดทรมานส่ำใด
มันทรมานเนาะ แม่น
พอพอเป็นแล้วมันออกฤทธิ์เด้อพี่น้อง
ถ
ปากนี่ก็
อัน
้า
ปวดเบิด
อืม
ถ้า เอฟ ซี คนใด
รับหยังก็รับ
ของใจเนาะพี่น้องว่าโดนๆมาเห็นกันเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
พิจารณาในการรับชม วิจารณาในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
ความเชื่อแต่ของบุคคล
ถ้าเอฟ ซี คนใดที่ของใจว่าเป็นหยังคือทีมงานคือห่างเฮินกันไปบ่ได้ห่างเฮินกันเด้อพี่น้องยังหักยังแพงกันคือเก่าเนาะ
เออ แม่นยังหักยังแพง
แต่ว่า
แม่น
คือกันเพราะว่าช่วง
ช่วงนี้หน้าหน้า
หน้าฤดูฝน
ก็เลยต่างคนก็ต่างอยู่เนาะพี่น้อง
อยู่บ้านไผบ้านมันเฮือนไผเฮือนมันนานๆเจอกันทีสาว
แม่น
โอเค
โสด
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
บ๊ายบายพี่น้อง
ไปแล้วไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
าย กดไลค์กดแชร์ให้สาวโบ
ยังหักยังแพงคือเก่าเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย